ทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะคะ
แต่แน่ๆฟอนต์ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
พี่
ตอนนี้
ฟอนใหญ่มากเลย
ฟอนต์เดียวกันเลยอ่ะฟอนต์เดียวกับพี่เลยอะ
จริงๆพี่สามารถกลับกล้องได้
พี่อายุห้าสิบสองแล้วค่ะธัญญา
ค่ะ
พี่อายุห้าสิบสองแล้วฟอนต์เดียวกันเลย
เยอะโอ้ฟอนต์เดียวกันเห็นไหม
คุณอ้นเขาจัดการให้ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างนี้มองไม่เห็น
เฮ้ยแต่มันชัดดีนะ
ปลั๊กไฟเขาบอกว่าเป็นเพราะปลั๊กไฟหรือเปล่า
ไงคะอย่างเงี้ยไม่เห็นก็เลยปัดมาอย่างนี้
ปลั๊กไฟ
อ่า อ๋อปลั๊กเหรอคะ
ใครเสียบปลั๊กอะไรหรือเปล่า
ฟอนต์ใหญ่มาก
ใช่มันคือกลิ่นมันคือกลิ่นปลั๊กอะไรสักอย่าง
ใครบอก ใช่มันเป็นกลิ่นเหมือนเหมือนชาร์จอะไรสักอย่างแล้วไหมอ่ะ
อืมอืมน่าจะใช่ปลั๊กปลั๊กตรงนี้หรือเปล่า
ปลั๊กไหมเหรอคะ
เมื่อกี้หนูดึงออกแล้ว ตรงนี้ดึงมาแล้ว
ไม่แต่ถ้ามันไหม้นะตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้จนถึงตรงเนี้ยมันก็ยังยังต้อง
ไม่ใช่แต่เนี่ยกลิ่นมันจางแล้วไง
ใช่ใช่
ได้กลิ่น
แต่ว่าไม่มีแล้วนะตอนนี้แล้ว
แต่เนี้ยมันไม่มีแล้วแปลว่าเมื่อกี้อะไรต้องช็อต
อืมไม่เป็นไรค่ะเราอยู่ในเหตุการณ์ปกติ
อ่ะหนึ่งสองสามหยุดพูดพร้อมกันเรื่องนี้เพราะว่ามันหายแล้วหนึ่งสองสาม
หยุด ไปห้องน้ำปะ
Call police please call police please
พี่อะพี่อ่อนค่ะ
พูด แล้วเมื่อกี้ที่เราตื่นเต้นกันนะน่าจะ
แยกย้ายเหอะขวัญหนีดีฟอร์หมดแล้วมี
เขาบอกพี่อ้นช็อต
อุ้ยแต่ดีเลยนะไฟ จะไหม้นี่เจ็ดร้อยกว่าคนดูแล้ว
present present ก่อน present ก่อน present สินค้าก่อน
ทุกคนขอร้อยออเดอร์แบบทำให้หัวใจมันเต้นปกติได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนสั่งสั่งตรงไหนก่อน
กลับมาอีกแล้ว
สั่งตรงไหน
กลับหน้า
จากตรงไหนก่อน
เออสั่งตรงไหน
ช่องก็มี
เดี๋ยว
ของ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
พี่ย่าหน้าช่อง
ให้ให้ถอดใหม่
ลองเปิด
ทำไงอ่ะ
ไหมให้ถอดใหม่ไหม
อ๋อถอดออกก็ได้ค่ะไม่ได้เสียบแล้ว
เดี๋ยวพี่ย่าอย่าล้วงตรงนี้สิ
หรือว่าไม่ หรือว่าว่าไม่หรือว่าไม่
เออทำยังไงดีอ่ะขายได้ก่อนอยากให้แอบเห็นเป็นตัวเงินน่ะ
เอางี้ปักตะกร้า
ลองลองแกล้งแกล้ง
ตอนนี้ไม่มีตะกร้ามีหรอ
อืม ทำไมมีตะกร้าเลกกิ้งด้วยอ่ะเราอ่ะ
โอ้ไม่มีพูดไปเรื่อยๆค่ะมันมันมันยังขึ้นอยู่
ทำไมมีเลกกิ้งด้วยเราอ่ะ
หรอ
ไม่งั้นเราเรา
ไอ้นี่ไง
เราขายทุกอย่าง
เราปักได้ไหมแล้วเราก็ไม่ต้องพูดละ ใช่ไหม
ใช่ค่ะปักแล้วเราต้องเงียบ
แต่ว่าเราต้องโชว์ของขึ้นมา
อืมใช่พูดโปรอย่างเดียว
แต่เนี่ยไม่มีตะกร้ามีตะกร้าไหม
อ่ะ กดที่ตะกร้าอ่ะไปเรา
กดที่
กดที่ตะกร้าไหน
แล้วก็พูด
เราไปเรียนรู้
นี่ไง
โปรอย่างเดียว
เอ่อมีมีนี่ป่ะล่ะ affiliate ของตัวเนี้ย
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะ
เอาตะกร้าเราไหมล่ะ
เออได้เราจะได้
เออได้นะใคร
เออเอา
เห็น
ขึ้นขึ้นมา
ตะกร้าเราได้ไหม
แต่
กลัวใช่ปะกลัวหลุด
กำลังต้องถอดใหม่ค่ะทุกคน
แต่ลองดิ
เออใช่
ลองสิเราจะได้รู้ว่ามันจะได้แค่ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้ อ้นถอดไมค์ให้ให้กันนิ้งหมดแล้วใช่ไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวต้องไปแล้ว
ที่พี่เข้าไปอุซเบกิสถานเมื่อกี้ พี่เกิดอาการนาปาล์มไฟเบอร์น่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่จะต้องขอตัวก่อนนะ
อ้าวทำไมล่ะทิ้งกันไปไหมเราทิ้งกัน
ได้ค่ะ
ไหนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันจนวันตาย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แม่กุ้งบอกว่าไงรู้ป่ะบอกสงสารพวกเราพวกเราไม่เหนื่อยเลยสั่งอีกห้าพัน
แม่กุ้งว่าไง ใคร
แม่บอก
แม่เป็นคนยังไงขนลุกอีกแล้วอ่ะ โอนมาเร็วโอนสดๆมา
พี่กุ้งนะถ้าโดนพี่อ้นนะ
เมื่อเช้า
โอ้โห หมดตัวหนูบอกเลย
หมดตัวมา พี่กุ้งเมื่อเช้าพี่ย่าพี่ย่าโอนส่วนแบ่งให้หนูพันเจ็ดหนูน้ำตาไหลเลยอ่ะ
นี่สองคน
พันเจ็ดคือ
พันเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาท
พันเจ็ดกล่อง
ไม่
พันเจ็ดร้อยบาท
พันเจ็ดร้อยบาทโอนเอาไปก่อนนะอย่างงี้
เยอะนะน่ะ
โอนเอาไปก่อนนะเอาเอาไปจ่ายเอาไปจ่ายค่าไฟยู
เอาไปก่อนหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเห็นไหม
เอฟ โอ ให้ลุงเอกก่อน แต่หวังที่คนนี้แหละสายตาที่เขามองมา
อันนั้นถ่ายรูปก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวก่อน
ได้ค่ะมาเลยค่ะ
จะมีใครถ่ายไหมอ่ะให้ให้
นี่ไงมานั่งตรงกลางเลย
เพื่อนๆยังอยู่ไหมเนี่ยเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงแม่อยู่ตรง
ไม่ได้ เอาทีละคนไหมถ่ายทีละคู่อ่ะ
นี่ไงแม่อยู่
กลางนี่ไง
ไม่ไม่แม่ถ่ายตรงนี้สิเดี๋ยวเข้ากล้องไปเข้า
ตรงกลางเลย
แต่เพื่อนน่ะเพื่อนเพื่อนยังไง
กล้องมา
เพื่อนเหงา
ไว้ทีละคนไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่อยู่คนหนึ่ง
อ๋อทีละคนอ๋ออยู่คนหนึ่ง
อ๋อแม่อยู่
เออ
ค่ะทุกคน
นี่ก็ยังห่วง
เออเออมองดู
เราจะถ่ายกันกลางไรไม่ได้ค่ะแม่
แต่เมื่อสักครู่นี้เราได้กลิ่นจริงๆ ยังไม่จบ
ใช่กลิ่นเหม็นเหมือนเหมือน
เอายังเอาแต่เมื่อกี้บอกให้จบแล้วไง
เอามีอ่ะ
จ๋า
เธอ ไหนเนี่ยไม่เห็นตัวเองอะ
แม่แม่แป๊บนึงนะ
ไม่มีใครถ่ายเราเลยอะ
ทุกคนยังอยู่ไหมคะถ้า
ปากพี่ย่าหายหมดแล้วน่ะ
ถ้าไม่อยู่ก็คืออยู่เถอะ
แต่นี่แล้วเนาะ
เมื่อกี้ลูกเอกับพี่เป๊กเกือบเกือบสูญเสียภรรยานะ เพราะว่าเกิดเหตุเข้าใจไหมทุกคนส่งของขวัญเป็นกำลังใจหน่อยระหว่างที่ยังไม่กดตะกร้าน่ะ
ค่ะ ไม่กระดูก
หนึ่งพันคนแล้วทำ เอ ดี ไอ ช็อตอีกแล้วคนจะได้ดูเยอะ ไปเอาไฟมาสุมม่านแล้ว เอาไฟมาสุมม่าน We call police now ค่ะ โอเค thank you นะคะ เวียดนาม fan you know
สนุกมาก
thank you นะคะ police ยังไม่มาเนาะ police กำลังเล่นไฮโลอยู่จ้ะ
งั้นพี่กลับก่อนนะคะ
อ่า อ่าไม่ร่วมร่วมร่วมหัวอ่าไม่ร่วมหัวจมท้ายแล้วคนเรา
มันมีแต่ตะกร้าสองพันสองอ่ะ
มาใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไปไปจัดออเดอร์ก่อน
เดี๋ยวจะดูกล้องวงจรปิดที่บ้านนะว่าจัด
ที่บ้านเขียวเขียวเขียวทั้งเขียวทั้งตึกอ่ะ
โอเค
นี่พรุ่งนี้ยกจนปวดหลังแล้วอ่ะ
ใช่ไหมใส่ที่รัดเอวซิใส่ที่รัดเอวหน่อยแม่ไอ้
คอนเทนต์ก็ทำคอนเทนต์ก็ทำ
ประตูเลยนะ
แบกก็ต้องแบก
วิดีโอก็ต้องถ่าย พอของมาส่งอ่าการตลาดลงมาหน่อยอ่า
อ่า
ติดขี้
อุ้ย
ไม่มาเข้าน้ำ
ขี้
จังหวะพอดี
กางเกงในติดขี้ ไม่ใช่คิตตี้กางเกงในติดขี้ทุกคนรู้จักไหมคะ
โอเคค่ะขอ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะหนูยังไม่กลับเดี๋ยว
โอเค ทุกคนรู้จักกางเกงในติดขี้ไหม
คิตตี้อะเหรอ
คิตตี้แต่ว่ามันมีคิตตี้
พี่ภูกลับก่อน
ไปงานต่อ อุ้ย
ไม่
ตลอดเวลาขอดูหน้าหน่อยสิ
การไลฟ์ที่วุ่นวายมาก
ไม่รู้เห็นไหม
วุ่นวายมาก
ทุกคนถ้าใครรู้จักกางเกงในติดขี้พิมพ์คำว่ายาเลี้ยง
อ่ะมาแล้วค่ะ
โอ้โหตายเพิ่งปาก
แล้ว ตัวนี้เหรออ๋อต้องมีของใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาให้ดูก็ได้ค่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบพูดไปเรื่อยๆอันนี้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 
ตัวไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
อันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้อันนี้มันเสียงมัน
ทุกคนกดแล้วโอนด้วยนะ ไม่ใช่กดแล้วคาไว้ไม่ชอบเลยจ้า
อ่าเป็นตะกร้าแค่อันนี้อันเดียว
ทุเรียนหมอนทองกดเลยจ้าเวียดนาม fan you can play อ๋อเขาไม่ได้เนาะเขากดตะกร้า
เวียดนามไม่ได้
โอ้ยแต่ก็ขึ้นฮอตด้วย
มีมีแบบ friend ไทย friend ไหมรับไหมคะ
รับไม่ได้ค่ะ
เอ็นดูอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ลุงเอลุงเอกดตะกร้าด้วยค่ะ เอาไม่ไม่ลุงเอไม่ต้องกดที่บ้านมีแล้วค่ะลุงเอหยุด
พูดอะไรมากไม่ได้ค่ะ ตอนนี้มีตะกร้าแล้วนะคะ แล้วก็จะยิ้มให้ทุกคนได้ดูกัน
กดได้เลย
ให้ห้านาทีห้านาที
เราจะได้
ยากดค่ะ
ห้านาทีกดนะ
จะได้ลงไปช่วย
Of Pia
ดูน่าสงสาร
Thank you.
ขอบคุณมากนะคะ ที่จะกดเข้ามา
Please take photo.
อ่าใครบอกจะซื้อแล้วไม่กด
อยู่ดีเสียงหวานเลย
เราจะรู้ได้ไงว่าเขาโอนแล้วอ่ะเพื่อน
มันจะขึ้นตรง
จะขึ้นตรงซ้าย
ไหนอ่ะ
มันจะขึ้นตรงนี้
ตรวจดูซิว่าสามนาที
นี่มันจะมาตรงนี้มันจะมาตรงนี้
เข้ ยังไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ เสีย self ว่ะเสีย self ว่ามี
วีเก้าร้อยกว่าคนแล้วนะพี่อา
เก้าร้อยกว่าคนก็ไม่เห็นใครมีใครซื้อเลยแล้ว
ใจเย็น
แล้วเราขายใคร
ไม่ดูเราไฟไหม
อ่ะ เออ นี่นะเหรอนพนภาใช่จ้า
นี่นะเหรอนบนภา
ใช่ please take a photo on the อ๋อ twenty-fifth
มีคนกดตะกร้าเยอะนะคะ
มีไหมคะมีไหมคะ
จริงเหรอ
ชำระยังเอ่ยอย่าอย่าอย่าดองตะกร้านะคะว่าอย่างเงี้ยกดนะคะ อย่าดองตะกร้านะคะ
กดแล้วก็โอนด้วยนะคะรบกวนนิดนึงค่ะ เรื่องตอนนี้เออเงินสดสำคัญมากค่ะ
กดอยู่ค่ะ
พี่ธัญญาหล่อมากเลยพี่
มีไหมมีไหมมีแบบมีอันนั่นไหม
ยังค่ะยังยังไม่ยังไม่มาค่ะ
เลิฟแม่ ทั้งสอง
เหมือนกับกดกดอยู่แต่ว่า
กดแล้วอย่าดองตะกร้านะคะ
อย่าดองตะกร้านะคะ ตะกร้าเหม็นค่ะ แล้วเดี๋ยวต้องใช้ไฟเบอร์นะคะ
วิจะสองแสนใจแล้วทุกคน
โอ้ยทุกคนหยุดกดหัวใจมากดตะกร้าค่ะ
ตะกร้ามาแววใช่
ตะกร้ามาแล้วใช่ค่ะกดเขียว
เขียว
วันนี้ถ้าเราขายได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราจะลงเลย
เอาแค่ขายเอางี้ดีกว่า
เอาแค่
พูดมาซิใครขายได้กี่ออเดอร์คะตั้งแต่ไลฟ์มาเล่า
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราไลฟ์เราขาย
ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ดออเดอร์
อย่าให้แพ้นะคะวันนี้ห้ามแพ้ใช่ไหม
วันนี้ยี่สิบห้าออเดอร์เราก็ลงแล้วโอนแล้วค่ะคุณอรวรรณคุณอรวรรณคนจริง คุณอรวรรณคนจริง คุณอรวรรณคนจริง ไม่มีโปรหนึ่งห่อเหรอคะเขาอยากได้โปรหนึ่งห่อ
ไม่มีหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
อ๋อถึงว่าไม่มี
กินหนึ่ง
อุ้ยขึ้นเราละเมิดอะไรอ่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน
สวัสดีจ้าละเมิดจ้า
ละเมิดเดี๋ยวเอาตะกร้า
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทั้งๆที่
เหอะออกตะกร้าเหอะ
คณิงไอ้ครูสอน
งั้นวันนี้เราลากันเพียงเท่า
เดี๋ยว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 เอาตะกร้าออกก็ได้ค่ะ
เอาตะกร้าออกก่อนก็ได้ค่ะ
เราเลิกขายแล้วค่ะ
โอ้ยเอ็นดูทุกคนไปตามกดนะ ทุกคนไปตามกดนะ
แล้วเอาเอาตะกร้าออก
อุ้ยดูดิมานะพี่อะพี่ย่าดูพี่ย่าขายได้
ได้กี่ออได้กี่ออสองอแล้ว อย่าให้ตอนนี้อันยังไม่พูดอะไรเดี๋ยวให้
ตอนนี้สองล้านออเดอร์แล้ว
ไม่พูดอะไรเลย
อ๋อเมื่อกี้น่าจะ
ไม่ไม่ได้ยืนยันตรงนี้หรือเปล่า
อะไรนะคะ
ตรงเนี้ยค่ะล่างสุด
กดแล้วค่ะ
ต้องเป็นอันที่สาม
ฮะ
ต้องเป็นอันเนื้ออันล่าง
ต้องเป็นอันล่าง
ใช่ มันแก้ไม่ได้
คุณคะช่องเราช้ำไปหมดแล้วค่ะ เราต้องการออกจากที่
หมายถึงอันไหนนะคะ
เราเสีย self
อันนี้
เนี่ยเลอูไลอูเลียรอบทูเป็นอย่างนี้มี
เนื้อหาที่กล่าวถึงแบรนด์แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ตัวเอง
จะ อะไร
งั้นเอาไปไปกดที่โปรไฟล์
ของตัวเองร้านค้าตัวเอง
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังมาไลฟ์กันใหม่นะคะ
จะลงแล้วเหรอคะเอ็นดูสงสาร
ก็จะต้อง
อายุ
ดิ่ง
bye bye
คุ้มแล้ว
รู้สึกเศร้าใจเสียใจ
มันมันมันไม่ได้อะใจมันไม่ได้อะ
ละเมิด
เอ็นดู
โอ้แต่ซื้อก็มายังมีคนซื้ออย่างนี้แปลว่าอะไร
เขาซื้อกันเขาซื้อกัน
มีคนซื้อโอ้รู้สึกกำลังใจดีขึ้นมา
ซื้อกันเหมือนไม่ใช่ละเมิดนะแค่เป็น
มันเป็นเตือน
อ๋อเหรอเตือนว่าอะไรอะ
ลองดูซิลองดูซิเตือนว่าไง
ไม่ ไม่มีละเมิด
เธออย่าพูดคำหยาบอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ปกติ พี่ก็จะใช้อันนั้นนะ เหมือนแบบพี่ใช้อีกช่องนึงพี่ก็จะกดแค่นั้น
รอรอ
ถ้างั้นคือขายตะกร้าตัวเอง
เธออย่าเตือนฉันบ่อยจีฉันเสีย self ฉันเป็นคน sensitive เอ
มันมันเตือนมันเตือนเฉยๆค่ะอันนี้
ไอ
เดี๋ยวไม่ละเมิด
หนูปักใหม่เหรอ
อ่ะให้ให้สิบนาทีให้สิบนาทีเผื่อใครอยาก
แล้วกดที่ปักหมุดเลยค่ะ
อ่ะหนูก็สู้นะใจคอหนูนะ
บอกว่าให้สิบนาทีเร็วช่วยซื้อหน่อยกินได้เกี่ยวได้
ทุก คนปักใหม่แล้วค่ะ เอาเลยมันพี่เอาของขึ้นมาเดี๋ยวนางว่า
เอาเหรอ
มันต้อง
อ่ะได้มาสองได้มาสอง
เปล่า
อ่า
มีค่ะ
อาจจะใช่อาจจะใช่
เมื่อกี้ไม่เห็นไม่มีสินค้าหรือเปล่า
อันนี้
ใช่ใช่ต้องยกด้วยค่ะ
เมื่อกี้ไม่เห็นสินค้าหรือเปล่า
มาล้างล้าง
มาไหม
ล้าง
ฮอตสามสี่แล้ว
เป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองยังเครียดเลยนะ
ใช่เพราะไม่รู้
เครียดนะ
มาทะลวงไล่ซุยกันค่ะทุกคน
จะสองแสนใจแล้ว
ได้ขายแล้ว
ได้แล้ว
จะรู้ไหม
ทุกคนกดตะกร้าแล้วก็โอนด้วยนะคะ เราขายแบบขายแบบ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วเรายังมีเรายัง
แดงอ่ะ
เราจะไม่ยอมแพ้แสดงไม่มีอะไร โอเค
เฮ้ยสินค้าหมามีอะขายเฉพาะ เอฟ ซี พี่ย่าก็รวยแล้ว
จริง
สามออเดอร์เองไม่ได้ เอฟ ซี พี่ย่าต้องได้มากกว่านี้แล้วกดเลยค่ะ
ไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่ะทุกคน
ถืออย่างเดียว
ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ย่านะคะกดเลยค่ะ
กลัวเดี๋ยวละเมิด
ซื้อแล้วครับ เห็นไหมพี่สวนส้ม
โอ้น่ารักที่สุด
ขอบคุณค่ะ พี่สวนอ๋อที่เขาถามตอนแรกไงแม่
ว่าอะไรนะว่าอะไรนะ
พี่สวนส้ม ที่เขาบอกว่าเขาอยากกิน
ได้สิเอาไงอะสั่งยังจ้า
อร่อยมากเลยนะคะ
ทานไหมคะ ได้ค่ะ กดเลยค่ะ
เลยค่ะ อร่อยนะคะ ติดใจนะคะ
คุณธัญญาเสีย self อยู่ค่ะทุกคนเขาดิ่งพระสุธาอยู่นะคะเขาเลยพูดได้ไม่เยอะค่ะเพราะกลัว เอ ไอ จับ
ใช่กลัว
อันนี้ตัวไหนอันนี้
I'm afraid
ร้องเพลงกัน
ใช่ค่ะ
ได้สี่ออเดอร์แล้วค่ะ
สี่แล้ว
สี่แล้วสิบออเดอร์เราลงเลยค่ะ เพราะว่าเราพอเพียงเราขายแบบเออแค่นี้
กลัวได้เยอะ
สิบออเดอร์เราอาบน้ำเลยค่ะ ทุกคน วันนี้เรามารวมตัวกันหลาย ๆ คนนะคะ เดี๋ยวเราอาบน้ำแล้วนอนเลยเพราะว่าเราไม่รบกวนนานค่ะ เพราะเราต้องมีเรามีข่าวที่จะต้องย้อนดูอีกหลายข่าวสำหรับวันนี้
ยังไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยใช่ไหมคะวันนี้
อุ้ยอัปเดตอย่าเรียก
กี่ออเดอร์แล้วคะลุ้นค่ะ
อัปเดตอัปเดต
เราอัปเดตตลอดเวลานะคะ
อุ้ยสี่แล้วแม่
ว้ายขออีกหกแค่นั้นเองจบขออีกหกไม่รบกวนนานค่ะ
มาก
เลิศมากเลยอะ
ขายเอาสังคมมาก และใช่ค่ะ ราคาน่ารักมาก
อ๋อมันต้องคอยอย่างนี้เหรอ
ราคาน่ารักมาก
มันจะขึ้นอย่างนี้
มันยังไงนะ
ขึ้นสามสิบวิอย่างเงี้ย
โอ้ยรีบซื้อเลยนะคะ เอฟ ซี พี่ธัญญา
อ๋อมันจะขึ้นแถบ
ชอบความแบบ
ก็จะเห็นแล้ว
ภาษาที่เขาให้มาอะไรนะเขาเรียก
ต้องทำยังไง
เนี่ยต้องปักหมุดอะไรเหรอทุกสามสิบวิเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
จะรวย
กินแล้ว
อ๋อมันจะ
จะสวย
ถ้ากดอย่าง
ก็จะเหลือแต่
จะสวยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็จะเหลืออย่างงี้บาง
ภาษาลูภาษาลูต้องให้อ้วนแปล
ขี้เกียจจะกด ให้ความสะดวกสบาย
กินแล้วจะรู้รวยสุยแบบพี่ลม
สวยสวยรวยสวยรวยสวยแล้ว
เขาเขาพิมพ์ว่ารวย
รวยสวย
รวย
อ๋อไหนอะ
รวยสุย
รวยสวย
รวย
พี่ลมชุมลู่
แปลว่า
นี่นี่คนกดหัวใจอยู่นี่
กินแล้วจะสวยแบบพี่
ชมพู่
พี่ชมพู่ไหมคะใช่
ใครชมพู่คะ
ลมชุมลูก
พี่ชื่ออ้นนะอ๋อหรือสวยแบบชมพู่อารยา
เอ้ยเขาคิดว่าคิดว่านี่เป็นชมพู่หรือเปล่า
บางคนก็ทักว่าเป็นพี่ชมพู่บางคนก็ทักว่าเป็นพี่โลกเบี้ยว
สวยแบบ ลมชุม
ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยตั้งแต่เกิดมาเนี้ย Come to Mexico โอเค ถ้า I ขายได้นะร้านห่อ I ไปเลย I ไปได้ทั่วโลกเลย you กินด่วนเลย
สองแสนใจแล้วค่ะ
เกือบได้ข่าวว่าเกือบล้านแล้วนะคะเอ้ยเกือบเกือบกี่แสนแล้วนะ
อุ้ยพี่อาไปกี่แสนห่อแล้วเนี่ย
เขาบอกแปดแปดหมื่นแปดแสนแปดแสน
อุ้ย
ไม่ได้อย่าอวดสิอย่าอวด
สองแสนใจแล้วค่ะ
เจ็ดออเดอร์แล้วค่ะ
เจ็ดออเดอร์แล้ว
ขายดีมากเลยอ่ะ
จะมีซีรีส์ใหม่ไหมคะพี่ย่ามีคนถามมา
ซีรีส์เหรอ ตอนนี้เออเดี๋ยวต้องติดรอติดตามค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วแต่คุณแฟนค่ะ คุณบี้แล้วแต่
คุณไม่คิดจะเปลี่ยนเปลี่ยนจิ้นบ้างเหรอคะ
เป็นคุณอ้นสี่พันหรอ
บูและบี้และอะไรคะ
บ้าน
มีบ้าน
กี่ออเดอร์แล้วคะกดนะคะ
กดได้เลยนะคะ กดที่ตะกร้าเลยค่ะไฟเบอร์พี่ย่า
อ่าเจ็ดมาแล้วค่ะเจ็ดแล้ว
เราเคยเราเคยทำได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะวันนี้เราได้ก่อนนะ
ยี่สิบเอ็ดใช่ครั้งแรกที่เราไลฟ์นะคะ เราได้ ยี่สิบเอ็ด ออเดอร์ตอนนั้นเรารวยมาก เราก็ขึ้นไปเที่ยวบนดาวอังคารกันมาแล้ว
แล้วเราก็พักไปกี่
เอาคุณนายยังอยู่นึกว่าไปแล้ว
เราก็พักไปปีนึงเพราะเรารวยมาก
ใช่เราพักไปปีหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดอ๋อ
อ่านได้อย่าพูดนะคะอย่าพูดนะแม่
อะไรนะ
กลัวมากกลัวพูดมากเลย
พูดเหรอ
ไม่นี่
หรือว่าใครที่เคยดื่มแล้วว่าใครที่เคยลองมาแชร์ดูนะคะ ว่าชอบตรงไหนบ้าง
ขอบคุณพี่
แชร์นะแต่ไม่ได้อ่าน
คาราเมลนะคะขอบคุณพี่คาราเมลนะคะ
อุ๊ยคุณคาราเมลเลิศนะ
อ่าแค่นั้นพอจบไป
คุณคาราเมลแมคเคียโต้คุณคือคุณคือวีลูกค้าวีของคุณ
คุณ love love you เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่จริงๆแล้วต้องปักปักกันนี่นะ
คุณไอ
คุณคาราเมลแต่ว่าห้ามพูดนะคะบอก
เขาบอกแล้ว
เอาปักไหมปักไหมแม่เอาไหมล่ะ ดีไหมโชว์
ปักได้ไหม
อวดเพื่อนบ้าน เพราะคุณคาราเมลเขาบายเยอะมามีซื้อลาบูบูให้เขาสักตัว คุณมามีเงียบมากไม่กล้าเป็นเป็นผู้ประกอบการที่ไม่กล้าพูดอะไรเลย
ไม่กล้าพูดอะไรเลย
กินเวลาไหนบอกได้ค่ะพี่ยากินเวลาไหนคะ
ทานตอนเย็นค่ะ จะได้แบบออกมายามเช้า
อ่า
อาจจะต้องลุกฉี่หน่อยเพราะว่าอันนี้ดื่มกับน้ำใช่ไหมแต่ว่ารับรองว่าพอโพเพโพเพเอ้ยไม่ใช่พอพอสักพักเนี่ย
ลุ้นนะลุ้นนะลุ้นนะ เดี๋ยวพูดแล้วออกมา
คุณจะอย่างเงี้ยแบบ
ขาดทุนถึงกำไร
สบายตัวสบายใจขาดทุนหรือกำไรในส่วนของอะไรคุณสายหมอกไปไหนยันนี่คนนี้ก็คือ
กลับบ้าน
ปิดแผงแล้วเหรอ
ปิดแผงแล้ว
แผงยังไม่ทันแห้งเลยยังหมาดๆอยู่เลยแม่ขาย
ได้กี่ออแล้วได้กี่ออแล้ว
ทานทุกวันเลยค่ะ
รีบเลยรีบเลยจะปิดแผงแล้วนะ
พี่อ้นพี่อ้นเป็นอะไรที่แบบว่าขายแล้วเครื่องก็ติดตลอดเลย
ทานทุกวันเลยค่ะ น้องนุ่มนิ่มมากมัชเมลโล่เนาะเออสิ่งที่ออกจากรูทเวลมันจะเป็นมัชเมลโล่มัชเมลโล่
กลิ่นเป็นไงกลิ่น
กลิ่นดี แต่ถ้าถ้าใครที่เพิ่งเคยเนี่ยมันอาจกลิ่นมันอาจจะแบบแทบจะ
พี่เขาบอกเขาหิ้วไปกินนู่นเลยนะ ไปอังกฤษก็หิ้วไปด้วย
ไปที่อังกฤษด้วยเนาะ
แต่ส่วนใหญ่คนที่ไปต่างประเทศก็มักจะหิ้วไปค่ะ เพราะว่าระบบมันจะรวนนิดนึง
อ่า feel ผิดเวลาจัดไปค่ะแม่
เออเออใช่อ้นอ้นเคยอ่านคอมเมนต์อันนึงอ่ะอยู่ในของของพี่ย่านี่แหละของตัวแทนอ่ะมีคนมาเมนต์ว่าเลยป่ะเห็นคุณอ้นขายทุกอย่างเลยมันมีอันไหนดีบ้างคะคุณฉันเพิ่งขายอันนี้แล้วค่ะจริงๆฉันขายอะไรบ้างคะช่วยแจกแจงสินค้าค่ะ
ไม่เหมือนพี่ชอบแบบรีวิวของกินเงี้ย
เออแล้วอันนั้นเอามารวมหมดเลยเอาส้มตำก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรมารวมกับสิ่งที่ฉันขายอันนี้
ใช่
คุณผลิตภัณฑ์ที่ขายจริงจังก็เพิ่งว่า
เบาเสียงด้วยค่ะเจ๊เบาเสียงเจ๊ใช่
อ๋อกี่ออเดอร์แล้วลุ้นมากเลยเนี่ย
ดูซิน้องมิ้งดู
ดูนี่ทำลายสถิติหน่อย
ชื่ออะไรนะน้องจันจี
หมวยค่ะ
จันจีแปดแล้วแม่
แปดแล้ว
มาอีกมาอีกมาอีก
ขอสิบแล้ว
สักสิบสักสิบก่อน
อีกสองอาบน้ำเลย หยุดไม่รบกวนหมวยปักหมุดเก่งมากเลยอะหมวย
ตอนแรกเป็นลิซ่าตอนนี้เป็นจันจิ
เดี๋ยวสั่ง
เห็นไหมคะมันจะหาย
เออไหนหมวยทำให้พี่ดู
แล้วเราปักหมุดปุ๊บมันจะขึ้น
แต่พอพี่กลับบ้านพี่ทำเองอ๋อมันต้องคอยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
หมวยพี่ขายอะไรดีอะ
พูดมากไม่ได้อีกใช่ไหม
ใช่ อันนี้อันนี้น้องน้องค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงไว้
ไม่จริง ๆ ก็คือแม่แม่ก็คือโชว์แล้วก็บอกหนึ่งแถมหนึ่งค่ะซื้อเลยค่ะอ้น
อย่าดองตะกร้านะคะ กดเลยนะคะ
แม่อายตอนนี้
นั้น
พี่ย่าพูดหน่อยก็ได้ ทุกคนบอกว่าพี่ย่าพูดหน่อยก็ได้นะพี่ย่ากกังวลมาก
ลัว อะไรมันไม่หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
มันไม่มีหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม
พูดอะไรไปแล้วก็มันชอบแบบ
อ้นว่าถ้าหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะพันออเดอร์แล้ว
นี่
ทำไมนี่อะไรอ่ะ
อ๋อห้ามพูดว่าแถม ห้ามพูดว่าแถม
อ่าแต่แต่เนี่ยพูดอยู่ตอนเนี้ย
สองร้อยสองนะคะสองร้อยสองมันจะหรอยไปอีกสองนะคะ เป็นสี่กดได้เลยค่ะ ตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งไม่มี ตอนนี้มีแต่สองร้อยสองโอเคไหมเดี๋ยวไอมันก็จับว่าหรอย
พี่ย่า
มีพูดหรอยสิ
ร่อย
เอ ไอ ไป
สองร้อยสอง
สองร้อยสอง
กดที่ตาตาลา
พี่
กดที่ตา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 ลากู
สั่งไปแล้วสองชุดขอบคุณค่ะแม่วานแม่วารยาขอบคุณค่ะ
มีมี
โอ้ยน่ารัก
เออมองไม่เห็น
นี่มองไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวหนูดูออเดอร์ก่อน
เก้าสิบแล้ว
แล้วเย้ป้า
เห็นไหมเนี่ยแม่ไม่หยุด
ทุกคนสองร้อยสองดีมากแล้วก็เอาไปแม่อย่างแม่อ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ลุงเอจะชอบคนที่อายุเยอะๆแล้วก็ขับถ่ายไม่ค่อยดีอะค่ะขับถ่ายห้ามพูดอีก คนที่อายุเยอะๆแล้วก็ปลดปล่อยปาเลสไตน์ไม่ค่อยคล่องอะค่ะ
อายุ
ขอให้สองอายุก็พูดไม่ได้ ให้ฉันขายไก่ทอดหาดใหญ่หรือไง เธอฉันอายุจะห้าสิบแล้วไม่ให้ฉันขายของเลยไอเธอมาพูดกับฉันตรงนี้เธอมาบ้านพี่ย่าสิ
นี่นี่มันจ้องพี่ยาจ้องพี่ยา
อ่านี่ช่องพี่ย่าแล้วเมื่อกี้
สีแดง
ไม่ใช่ อันนี้มัน แล้วเธอนึกออก
พี่ย่าจะไม่กล้าพูดอะไรแล้วเนี่ย
แล้วเธอนึกออกป่ะฉันน่ะขายของจนไฟไหม้ไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วฉันก็สู้ต่อ ตอนแรกฉันจะแยกย้ายแล้วจนทุกคนเนี่ย เพราะฉันก็มาเจอกันหลายชั่วโมงแล้ว เธอต้องเปิดใจ เธออะมีเรื่องกับฉันตั้งแต่ช่องฉันแล้วเธอจำฉันได้ไหมฉันชื่ออ้นสีหนึ่งพันไง
เราลอง
ใช่
เขาดูเราลองชื่นชมเขา
ไม่ฉันเคยชื่นชมแล้วก็ไม่ได้ดีในการแต่ฉันไม่ได้ว่าเธอนะ แต่พูดอย่างเงี้ยเราไม่ได้ complain กัน เพียงแต่ฉันชี้ให้เห็นว่า คนเขาขายของแล้วฉันเจ้าจะอายุห้าสิบกันแล้ว เธอจะให้ฉันทำอะไร ใช่ไหม กว่าฉันจะกระชับขนาดนี้นี่แล้วมานั่งขายของอะฉันเป็นยังไง ฉันเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยห้ามพูด ถือเป็นการท้อ เอ ไอ จับ ห้ามพูด ไฟไหม้ก็ห้ามพูด สองแถมสองก็ห้ามพูดสองร้อยสองเธอให้เขากดสักยี่สิบออเดอร์ไม่ได้ไหมล่ะฉันจะได้อาบน้ำ
เออเออ
อุ้ยเธอเห็นหน้าฉันไหมฉันฉันเป็นคนไม่จริงใจเลยอะเมื่อกี้ฉันทำหน้าอย่างงี้กับดิยะ
สักพักลุงเอมากด
สรุปลุงเอมากด
ลุงเอบอกว่าอยากให้เมียกลับบ้านแล้วกดเลย
ไม่ได้เก็บกดใช่ไหมเมย์อ่ะพี่ยาพูด
อย่าพี่ยาพูดนิดหนึ่งค่ะ นิดหนึ่งแม่
เขาไม่ได้ลำบากอะไรแต่ว่า
ไม่ได้ลำบากอะไรก็ต้องการให้แค่กดตะกร้า
แต่สองร้อยสอง
แต่สองร้อยสอง
สองร้อยสอง
สองร้อยสอง
มีผู้เล่นคือก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
มันก็ได้เต็มเต็มคนเดียว
ก็ได้เต็มเต็มคนเดียวนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ชวนนางมา
ตอนนี้ชวนนางมา
ก็หารห้าสิบห้าสิบ
หารห้าสิบห้าสิบจนเลยกู
เห็นไหมทุกคนเขาใช้คนดีไหมเขาใช้คนดีไหมเวลาเขาอยู่กับดิฉัน เขาพูดคำหยาบได้ค่ะ สั่งแล้วค่ะคุณก้อย คุณก้อย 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 ถามว่าคุ้มเหนื่อยไหมที่ที่สั่งวันเนี้ยมันไม่คุ้มแต่ว่าดิฉันชอบให้เห็นออเดอร์เด้งสองร้อยสองกดเข้ามา เพราะไม่รู้ว่าจะมีชีวิตขายได้อีกกี่วัน อันนี้ต้องพูดนะเวียดนามแฟน please have I told you lately that I love you Okay, please tell your friends in Thailand please press the basket please เห็นพี่อ้นมีกำลังใจ
รีคู่อยากจะเข้าห้องน้ำทุกเช้า
กี่ออแล้วกี่ออแล้ว
คุณถามว่าคุณธัญญาถ้าเขาอยู่คนเดียว
สิบเอ็ดโอ้โห
ให้อยู่เดียวทำไมคะ
ถ้าอยู่เดียวเขาเขาลงไลฟ์แล้ว แต่เนี่ยน้องสาวเขาอะไม่ลงดูนะเขาดูนะ
หน้าเขาดูหน้าเขาระแวงมากนะ
เขาระแวงช่องเขาสุดๆแล้วตอนเนี้ย
ถามว่าแต่ละวันเขาต้องตื่นกี่โมงอ่ะตอนเช้า
หกโมงไปห้าสิบ
ไปส่งลียา แล้วไปทำงาน
ทำงานค่ะอย่า
ทุกวันวนอยู่อย่างนี้
วนอยู่อย่างนี้ทุกวันค่ะ ง่วงแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ถ่ายคลิปใช่ป่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคนพูด
ยี่สิบ
ยี่สิบป่ะอ้อน เดี๋ยวขอคิวถ่ายคลิปอีกนะ วันนี้ยังไม่เสร็จเลยตอนแรก <laughs> ตอนแรกยังไม่ได้เริ่มเลย แล้วก็ขออีกเขาโอเคไม่ว่าก็คือว่าไม่ว่าแต่ว่าอยากให้ทุกคนตกกดตะกร้าเท่านั้นแหละ
เออใช่
นกนภาตัวจริงเรียบร้อยมาก
เขาไม่ได้เรียบร้อยเขาเหนื่อย ตั้งแต่เขาตื่นมาเขายังไม่ได้นอนเลย
หมดพลังงานแล้วจะไปแล้วบ๊ายบาย
เอาทุกคนงั้นงั้นถ้างั้นถ้ายังไม่กดเราไปแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่า
นับถอยหลังนับถอยหลัง
อืมห้าเอาห้า
ไปเลย
คณิงมาดูซิยี่สิบหรือยังสิบห้ายัง
ออยังห้า
สิบเอ็ดสิบสอง
งมาก
เลขสวยเลขสวยขอสิบห้าสิบห้า
นี่มาลุ้นออเดอร์กันเป็นหลักสิบมันต้องสั่นไหมล่ะชีวิต
ระดับนางเอกแถวหน้า
ตัวแทนเขาขายเก่งกว่าเราอีกเนาะพ่อไปขายที่ไหนวะแม่น้ำเจ้าพระยาป่ะไม่ไอเอาไปเทแม่น้ำเจ้าพระยาป่ะคุณไอนี่นะคะ สั่งทีนี่คุณคุณคนนี้ตีกับโรงงานเลยนะคะ
ใช่ค่ะจะตบกับโรงงานแล้วค่ะเพราะคนนี้เลยค่ะ
น้ำพาน้ำพาต้องเข้าแล้ว
แล้วเขาสั่งจริงขายจริงเพิ่งเห็นมากับตาเนื้อตัวเองสองข้างอะคนเนี้ย แล้วเขา rich มากเขาถึงชวนน้องมาหาหน้าสิหน้าสิดูตอนนั้นปวดอะดูดิเขาไม่ได้เป็นคนธรรมดานะทุกคนเขาพูดคำหยาบด้วย ในแชทดิฉันเขาพิมพ์คำหยาบ
เขาบอกว่านับถอยหลังเคยอะห้าพันห้าพันวิ
อ่ะสิบ
เก้า
แปดเจ็ดหกห้าไปสี่
กดอีกแล้วกดอีกแล้วกดตะกร้าแล้วกดตะกร้า
สองหนึ่ง
เอาเริ่มใหม่ถ้าเป็นคนกดตะกร้าเริ่มใหม่
เราไม่ได้ไป
สิบสี่แล้วเหรอ
สี่แล้วอีกสิบสี่
อันนี้คือโอนยังอันนี้คือโอนยัง
แล้วแล้ว
ถ้าไม่โอนโทรนะโทรตรงมันไปกดคาไว้ทำไมในตะกร้านะคะ คุณสมศรี
คุณสมศรีด้วยนะ
พี่ย่าพูดโปรวันหนึ่งนี่กี่รอบคะ
เจ็ดพันรอบค่ะเวลาพี่ย่าถ่ายคลิปจีนน้องสารนะคะ
อ่ะแล้วเวลาคุณอ้นถ่ายนะสงสารไหม
ไม่ไม่ดิฉันก็คือว่าดิฉันชิวๆดิฉันไม่ไม่ต้องสารหรอกแต่ว่า คือทำให้เรานึกย้อนว่าก่อนที่เราจะมาตรงเนี้ยเนี่ยอ้นเพิ่งถ่ายคลิปให้พี่ย่าเนี่ยประมาณ แปดร้อย คลิป แต่ก่อนหน้านั้นน่ะที่พี่ย่าจะมีอ้นน่ะ
เป็นแสนคลิป
พี่ย่าถ่ายแสนคลิปแล้วนะ แล้วพี่ย่าก็พูดซ้ำๆหนึ่งแถมหนึ่งติ๊กตักติ๊กตักสองร้อยสองสามร้อยสามเจ็ดวันแปดพันคลิปวันหนึ่งอ่ะ แล้วตัวแทนอ่ะ หัวใจคุณทำด้วยอะไรคุณนี่เขายืนพูดซ้ำๆแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวชุดเขียว เดี๋ยวชุดขาว เดี๋ยวเดรส เดี๋ยวสั้น เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวยาวหนึ่งร้อยหนึ่งสองร้อยสองสามร้อยสามกดเร็วกดตะกร้าเร็ว
ไม่กดได้สิบห้าแล้ว
ๆเฮ้ยขายได้สิบห้าออเดอร์สนุกกว่าขายได้เจ็ดร้อยอีกอ่ะคุณไม่ต้องกดมาแล้วนะ เพราะเราไม่มีกล่องแพ็คแล้วเราเตรียมกล่องไว้แค่เจ็ดกล่อง
กล่องไม่พอ
ที่เหลือไปซื้อแม่ไอแม่สาวพอแล้วค่ะดิฉันมีแค่สองท่านนี้ เราสองคนก็ พี่ย่ากระโดดดีใจอย่างนี้เร็วหนึ่งที
เดี๋ยว
เร็วกด ทุกคนขอสามออเดอร์ในการกระโดดตรงนี้
เร็วขอสามออเดอร์เร็ว
หนึ่ง
ดูก่อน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 ว่าเจ๊
คันนิ้งดูก่อนนะคันนิ้งดูนะ
ดูก่อนดูก่อนนะ ขยายพี่ยาพี่ยาโดดต้องอีกสาม
โอเค ขออีกสามออเดอร์นะใครอยาก
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเป็นสิบเจ็ดแล้วกระโดด
ตอนนี้
เดี๋ยวสิบเจ็ดขอยี่สิบออเดอร์เลยแล้วกระโดด
อ่านหน้าจอพร้อมแล้วนะ พี่ย่ากระโดดเนี่ย
มา
ทุกคน
ทุกคนกดค่ะ ขออีกหกออเดอร์แล้วจบเลยให้พี่ย่ากระโดดกระโดดนั่งนะ แล้วก็ลงมายืน แล้วก็กระโดดนั่ง
ขายขำหรือขายของคะมีคน
กดตะกร้าอีกแล้วมีกดตะกร้าอีกแล้วแม่จ่ายตังค์เลยค่ะจ่ายตังค์เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูออเดอร์ยี่สิบออเดอร์มีดีดดีดสองสองสองเบิ้ล
มีสอง
สองเบิ้ล
แม่ง่วงมากแล้วนะ
กดอีกแล้วพี่โอนมีคนกดอีกแล้วแต่ยังไม่
เฮ้ยนิ้ง
เขายังไม่จ่ายตังค์แม่ขอเขา
โอ้โหถ้าไม่จ่ายตังค์มันไม่ใช่คนจริงไง เพื่อนเราเราจะเป็นคนอย่างนี้เหรอ ลุ้นกันเป็นยอดออเดอร์เป็นหลักสิบเหนื่อยจังเลย เจ็บซี่โครงแล้วเร็วๆเร็วมียอมจะโดดแล้วค่ะยี่สิบออเดอร์มีโดดตรงนี้ค่ะโอนสวยๆเลยค่ะ
กดอีกแล้วค่ะมีคนกดตะกร้าอีกแล้ว
กดอีกแล้วเหรอคะ
เราจ่ายตังค์เราจ่ายตังค์แล้วตอนนี้
From Argentina
ยังยังไม่ขยับยังไม่ขยับ
คุณคะเส้นเลือดตรงนี้
กดอีกแล้วกดอีกแล้ว
กดทั้งหมดอะหกแล้วนะ แต่ถ้าโอนทั้งหมดครบหกคือจบ
จบเลย
จบเลยเหรอ
คุณตอนนี้อยากกินบ๊วยเค็มจ้ะ
เอามาหรือเปล่า
เขาพูดได้ไหมอะเดี๋ยว เอ ไอ จับว่าไม่ได้ขายบ๊วยเค็ม เอ ไอ บางอย่างที่ฉันอยากกินฉันก็พูดออกมาตอนขายของได้ไหมมันเป็นการ entertain อย่างหนึ่งเธอมันเพิ่มยอด
อยากได้ขวดกดกดสองได้ไหมคะ
อยากได้ขวดกดสองค่ะ
แม่ สองรับสี่ไปเลยค่ะ
สองรับแปลว่าอะไรนะ
สอง
รับสี่กดสองได้สี่นี่เลยแม่นี่เลยติตัวนี้ค่ะตัวนี้มีแก้วค่ะ
อ่าปากค่ะกดค่ะ
อุ้ยลดเยอะมาก
เร็วค่ะมีจะโดดแล้วค่ะมีไม่เคยโดดอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ขายของแลกการกระโดดค่ะ
เกี่ยวได้แล้วคะ
เกี่ยวด้วยละค่ะ
ลุ้นทุกวินาที
โอ้ยลุ้นทุกวินาทีอย่างนี้ก็
สิบห้ามาแล้วแม่
ว้าวกระโดดนะกระโดดนี้อ้าวไม่มีต้องเด้งออกมาด้วยอย่างนี้ด้วย
ได้ไงอ่ะ
อย่างนี้แล้วก็
แม่ระวังอย่างเงี้ยเหรอ
บอกเออ ไปแล้วนะ
เออเข่าเราล่ะ
ขอบคุณออเดอร์นะคะ
สั่งแล้วค่ะ คุณเอพริลคนจีน
ได้เกี่ยวเด้อแล้วคะตอนนี้
เจ็ดสิบแล้วค่ะ ตอนนี้เจ็ดสิบออเดอร์แล้วนะคะ อ๋อ ดูเลขผิดค่ะสิบห้าค่ะ สนุกจังเลยค่ะ